โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สตรีทอาร์ตเพชรบุรีค่ะ
ครับ เป็นตลาดตอนเช้านะครับ ไป เดี๋ยวเราเดิน
ที่กำแพงจะมีการวาดงานศิลปะเอาไว้นะคะ ในแต่ละจุด อย่างอันนี้นะคะ ก็ด้านหลังที่เราผ่านมา
นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซอยนี้ นะครับ กำแพงนี้ก็กำแพงแมวนะครับ เห็นไหมครับ กำแพงน้องแมวนะครับ
สงสัยที่นี่จะเลี้ยงแมวเยอะ
<laughs> สวยนะครับ สวยสวย กำแพงผีเสื้อ ตรงนี้กำแพงนี้สวยนะ เป็นผีเสื้อเพียบเลย นะครับผมครับ
แสดงว่ามีคนอยู่
ไม่ต้องเอาหัวไป เอาหัวไปใส่อ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อ
เอาหัวไปใส่
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แป๊บหนึ่ง
นี่ไง โอ้โห นี่ไงเต็มหัว
ฮะ ผีเสื้อเต็มหัวเลยเห็นไหมครับ ครับ แล้วเราก็เดินมาถึงซอยนี้นะครับ นี่ก็จะมีกำแพงแมว ส่วนมากที่นี่จะมีแมวเยอะเนาะ
ใช่เขาก็เลยวาดแมว
แล้ววาดแมวเหมือนด้วย
เขาก็เลยวาดแมว แสดงว่าที่นี่
นะครับ ไอ้ตัวนั้นนี่เขาวาดเหมือนมากเลยนะ เห็นไหม
อันนั้นเรียวมาก
อ๋ออันนั้นเรียวของจริงนะของจริง อ๋อ นี่ตัวจริงอยู่นี่ อุ้ยเหมือนกันเป๊ะเลย
เออ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
น่าจะเป็นแผนที่ของ ละแวก
ใช่ใช่แผนที่ ของเมืองนี้เนาะเมืองเพชร ซอยนี้สวยมากเลยนะครับ ซอยนี้ นะครับผมก็ มีกำแพงแต่ละสีนะครับ สีชมพูนะครับ ประตูบ้านรั้วบ้านแล้วก็ มีแมวตัวใหญ่ด้วย รูปนี้นะครับ วาดได้เหมือนจริงมากเลยนะครับ แต่อันนี้น่าจะเหมือนจริงกว่านะ นอนแอ้งแม้งเลย แอ้งแม้งเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับ
125ค่ะ
ไปทางไหนดี ถนนใหญ่ไหม
เออดูถนนใหญ่ค่ะ
โอเค นี่เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปร้านกาแฟมีนาคาเฟ่
โอ้ทางเดินขนาดนี้เลยเหรอครับ
ถ้าเกิด ไม่ถามนะมาไม่ถูกแน่หาไม่เจอ
โอเค นะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกัน อ๋อ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว นะครับ อยู่ด้านบน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆของร้านมีคาเฟ่ นะครับ ครับ ไป เดี๋ยวพาเดินรอบๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ภายนอก เมื่อกี้เข้าไปถ่ายภายในมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินข้ามมาเลย นะครับ ว้าว
เป็นแผนที่นะคะ เราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นะคะ เป็นโรงแรมมีคาราแล้วก็ร้านกาแฟค่ะมีคาเฟ่นะคะ แล้วเขาก็จะมีแผนที่ให้ว่าเราจะไปตรงไหนนะคะ
โอเคครับ นี่เราก็จะเดินทางออกจากร้านมีคาเฟ่นะครับ ทางลงก็จะลงยากนิดนึงนะครับ หรือจะเข้าทางโรงแรมเลยก็ได้นะครับ หรือลงทางนี้ก็ได้นะครับผม ทางนี้ก็เป็นทางธรรมชาตินะครับ ก็ ผ่าน แม่น้ำนะครับผม ครับ ค่อยๆลงนะครับ ผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูทางชันจริง นะครับ ทางชันจริงๆครับ เดินไม่ดีนี่ ถีบใครให้ตกก็เอาตอนนี้เลยนะครับ
ไหม เพราะว่าที่นี่เนี่ย
ทัว ร์เพชรนี่ทัวร์ให้ทั่วนะครับ
เรามาที่นี่นี่เกือบหาไม่เจอเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ติดถนนด้านนอกนะคะ แล้วก็ป้ายมันจะเล็กนิดนึง
ใช่ครับใช่
ให้สังเกตจุดสำคัญก็คือโรงแรมนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ นาตาชมนะครับผม เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งในเพชรบุรีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินมาเลยนะครับ ครับ เรามาชมบรรยากาศของ นาตาชมคอฟฟี่กันนะครับผม เดี๋ยวดูมุมสูงกันนะครับผม ตอนนี้เป็นที่นั่งชิลบรรยากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่า
ซื้อกาแฟแถวในนั้นแล้วก็มานั่ง
ใช่ใช่ใช่ กินกาแฟแล้วก็มานั่งตรงนี้ โอเคนะครับก็ทริป ร้านกาแฟนาตาชมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหลังจากที่เราได้ทานข้าวนะครับแล้วก็เดินเล่นสักครู่นะครับผมก็ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
อาหารก็ราคาถูก
ครับ แอปเปิลบอกว่าอาหารราคาถูกนะครับก็ คุณภาพดีนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ๆสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผมอากาศร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวให้แม่เปิ้ลเก็บบรรยากาศนะครับ โอเคครับแม่เปิ้ลเก็บบรรยากาศนะ
อันนี้คือรถลูกค้าที่มาจอดนะคะ ขนาดวันธรรมดาลูกค้ายังเยอะขนาดนี้ โอเคนะคะ มีห้องน้ำสะดวก ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ